มามาครับพี่น้อง มาเบิ่งปลาข่อนำกันครับ หาเดี๋ยวว่าปนครับผม ขอนม้อนคักไปครับพี่น้อง ยังน้ำยังหลายอยู่ แต่ว่าก็หาเลือกจับว่าครับ มันสิบืนหนีครับผม ปลาข่อครับ ปลาเข็งใหญ่ครับ ตัวบักใหญ่เลยนี่ ใช่ล่ะ ปลาเข็งครับ โอ้ย กะปูไตหมดเลยพี่น้อง สองตัวครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งหลีอยู่นี่ ขอหน่อยครับ ไปแล้ว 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 ใช่ล่ะ ปลาข่อครับ ข่อน้อยครับ โอ้ย หลุด เรียบร้อยครับ ไอ้ช่อนเล็กครับผม เบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นตื่น เพิ่นขึ้นมาหลีอยู่เทิงนี่ครับ เอาไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เอาไปแล้ว ไปแล้ว นี่ นิดนึงครับ เพิ่นขึ้นมาหลีอยู่เทิงนี่ จะน้ำน้อยๆ ทองๆ ครับ ปลาข่อนี่เพิ่นขึ้นมาหลีเลยครับ ถ้าเฮาลงมากวนน้ำเลย เพิ่นสิขึ้นไปอยู่น้ำตื้นๆ ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้ช่อนเล็กครับผม สองตัวสอดเลยครับ ครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมเอาปลาก่อนจะเข้าครับ เดี๋ยวจะมาคุยกันครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตเอาปลาก่อนครับแป๊บเดียว พี่น้องครับ มุนอุ้ยปุ้ยแล้วครับผม นี่แหละครับเขาว่าไอ้ช่วงเกี่ยวเขาทางมองได้เขาจะเอาปลาคอนนี่ ไม่มีใครอยากเกี่ยวหรอกครับมันมุนแน่เลยครับผม มุนอุ้ยปุ้ยแล้วครับ ไปครับพี่น้อง ได้หลายเติมอยู่ครับเดี๋ยวเอาไปล้างมึงครับพี่น้อง เอาบ่เบิดดอก เดี๋ยวมือนางที่ส่วนในบ้านมาเอาไหมครับ มนออกลอกพี่น้องเอ้ยเกือกขีดต้มออกลอกเลยครับ มาล้างออกครับครับผม หมดแล้ว เอา สวิงขาดซะบ่ โต๊ะพี่เหรอ เอาไปแกงใส่บักบวบครับพี่น้องไผจะไปเฮ็ดแห้งก็คือเด้ เฮ็ดแห้งแดดเดียวครับ เอาเฮ็ดแดดเดียวนี่ก็ เอามาทอดกินกับตำบักทั่วครับบัดนี้เว้ยสุดยอดเลย ไปครับพี่น้องเข้าบ้านนะครับ ได้แล้วเศร้าแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม